เพราะฉะนั้นสตินะสำคัญที่สุด
ครับสติครับ
เพราะฉะนั้นการคุมอนุสัยเนี่ย การฝึกคุมอนุสัยนี่คือการฝึกคุมสติ
โอ้
ให้สติมีกำลังแก่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุมสติสองชั้นเลยอะ
ใช่ใช่ภาษาด้วยภาษาก็เป็นการฝึก
มอมอละหันมอ มอละหันไม่เอา มอสระหันไม่เอาแล้วก็
นะ
ตัวกล้ำ เอ่อ พายเรือ ลอยลำไปตามลำคลองเลยครับพี่
นั่นแหละอันนั้นก็สุดยอดเหมือนกันการฝึกคุม นั่นก็ถือว่าเป็นการฝึกอย่างหนึ่ง
ครับ
ฝึกสติให้พูดชัดๆชัดถ้อยชัดคำนั่นก็เป็นการฝึกสติ
ชัด ชัดครับ แล้วก็มีเสน่ห์นะแล้วก็ลูกผมไปบรรยายสินค้าแล้วก็ให้
ใช่
อ่าบุคลากรได้ฟังเดี๋ยวนี้คนบริษัทที่ขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเยอะแยะเลย ถึงเรา
อืมอืม
ไม่ไม่รับเป็นทางการแต่เขา เขาไปเสนอขายสินค้าได้เขาก็รีบมาติดต่อเหมือนกันที่ยังไม่เป็นทางการแล้วก็ให้คอมมิชชั่นยังไม่เป็นทางการก็ยังมีนะเริ่มมีแล้วครับ
อืมสาธุ
ต่อไปก็เป็นทางการขึ้น
สาธุสาธุ อืมเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละที่ทำ
ครับครับ ทำดีแล้วได้ดีมีความมีมีจริง
มีการฝึกสติการคุมสติตลอดเวลาเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละ
เป็นการเริ่มต้นที่ดี การคุมสติคือการเริ่มต้นให้เห็น
อืม
ให้เห็นธรรม
เมื่อ
ให้ดวงตาเห็น
เมื่อเมื่อสติเรา เมื่อสติเราเป็นมิตรเป็นเป็นสัมมาแล้วเนี่ยเราสติคิดถูกตลอดเวลาพูดก็ถูกทำอะไรก็ถูก คนก็ชอบ
ครับท่าน
ถูกไหม แล้วเราก็พูดแบบไม่มีอารมณ์เราพูดแบบสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
แต่ว่า อันนี้
ก็รู้สึกจะเบิกบานถึงจะไม่พูดล้อพูดเล่นก็ยังเบิกบานได้เพราะเราคุมสติอยู่เพราะการคุมสติอยู่นี่ก็มีความเบิกบานอยู่ในตัวตนอยู่แล้วนะครับพี่
ถูก ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับ
ใช่อืม
เรา มีสติเอาเล่นกับสติ เราเองอะไม่ต้องเล่นของเล่นอื่นให้หายาก เล่นคำรอกล้ำรอกล้ำให้ชัดเจน
ใช่
เราก็เล่นกับ การใช้ภาษาเหมือนกันก็บันเทิงไปอีกแบบหนึ่งครับพี่
ถูกถูก ถูก ถูก
ผม
ถูกต้อง
ผมกับพี่นี่คุยกันตรงกันไปซะแทบ แทบทุกเรื่องเลยนะ
ก็อาจารย์ก็เห็นธรรมผมก็เห็นธรรมแล้วนี่จะไปเอาอะไรกัน
ครับใช่
ไม่มีอะไรที่ต้องมาขัดแย้งกัน เราเห็นธรรมแล้วเราเห็นสี่ตาแล้วไป จะไปพูดอะไรก็เห็นสี่ตา
ครับพี่
ถูกไหม
ครับพี่
อืม อันนี้ ทุกอย่าง ก็อาจารย์เห็นสี่ตาแล้ว ผมก็บอกไม่มีอะไรจะต้องคุยกันแล้วถ้าเห็นสี่ตา
ใช่ ก็ดีอ่ะก็คุยก็คุยย้ำอย่างนี้แหละก็ไม่ไปไหน เอาไว้ บอกเอาไปไว้ไปบอกคนอื่นเป็นการสร้างอันอานิสงส์ทำให้คนอื่นได้สติให้ ให้คนอื่นสร้าง คุณงามความดีให้กับตัวเขาเอง ให้เป็น กุศล เกิดขึ้น ในในในเมื่อ
อืม
ในเมื่อ การควบคุมสติมีมากขึ้นก็มีผู้คน ถือศีลสมาธิปัญญามากขึ้นโลกก็สันติสุขครับท่านพี่
ถูก ก็ไม่มีอะไรที่ต้องมาพูดกันแล้วเห็นสีตานี่บอก
ใช่
แม่ ก็เห็นสีตาแล้วจะไปพูดอะไรจบแล้วนี่
ครับ โอ้ถ้าเราเห็นกันอย่างนี้ ก็ดีไปอย่างนั้นเนี่ย
ก็เห็นไม่ยากเลยสีตาถ้าเรารู้เห็นว่าเกิดก็
ใช่
เกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย ก็นี่คือคือสีตา
ใช่ ใช่
เราจะไปจะจะไปจะอะไรมากกว่านี้ชีวิตเนี่ย
ใช่ความสำคัญก็อยู่ตรงเนี้ย ความเห็น
อืม
สาระของชีวิตก็อยู่ตรงเนี้ย
อืมเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย
สา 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 สาระของชีวิตก็อยู่ในความไม่มีสาระนี่แหละพี่ ในความไม่มีสาระ
ทีนี้คน
ในความไม่มีสาระนี่แหละ เราเอามาเป็นสาระของชีวิตแล้วสาระของชีวิตก็ก้าวสู่ความไม่มีสาระนั่นเองพี่
ต้องต้องถอยหลังไปสัก สี่สิบปี วันนี้อาจารย์เจ็ดสิบหก
ครับ
ถอยหลังไปสักสี่สิบหกปีตอนอายุสามสิบ นะ
ครับ
สี่สิบปีสี่สิบปีไปลบจากเจ็ดสิบหก ก็คือเท่าไหร่สามสิบปีใช่ไหม สี่สามสิบหกปีตอนสามสิบหกปีเนี่ยอาจารย์เคยคิดว่าอาจารย์จะแก่ไหมตอนนั้น
ใช่ โอ้ไม่คิดกำลังคะนองเลยยังยังไม่คิดว่าตัวเองจะจะเจ็บจะป่วยเขาบอกโอ้ยอย่าไปกินเหล้าเลยเดี๋ยวก็เป็นโรคตับแข็งตับอุ้ยดื่มเข้าไปเลยโอ้ยเรา
<laughs>
ต้องคงกระพัน ดื่มเข้าไปเลยโอ้โหทำไปได้ ทำไป
นะ
โง่ซะไม่มี
ตลอดย้อนย้อน ย้อนอดีตไปว่าตอนนั้นเรายังไม่เห็นสีตาเนี่ย
โง่ซะไม่มีอันโง่แล้วโง่อีกโง่จนแบบหาที่เปรียบไม่ได้เลย
นะ ย้อนกลับไปตอนอายุสามสิบกว่าๆเนี่ย
แต่แต่แต่ก็ยังดีนะพี่
ใครมาบอก
ถ้าผมถ้าผมไม่มีคนที่เขาเมตตาผมโง่สัก คนโง่โง่อย่างผมสักสักขนาดนี้ผมก็ยังฉลาดไม่ได้และยังไม่มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้เลยครับ
อืม เขาเขาเรียกว่าบุญเก่าบุญเก่าบุญเก่าทำมาดี
ครับ ครับ เขาคือคุณราตรีประดับดาวพรากพราวเวหา
เขาเรียก เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทำบุญมาดี มาเจอคนดีไง
ครับ
งานทำบุญมาดีก็ต้องมาเจอคนดี
พี่เคยได้ยินเพลงราตรีประดับดาวพรากพราวเวหา ส่องแสงพราวตาเรืองรอง
อืม
<chuckles> นี่แหละผมเจอแล้วครับพี่
อืม อืม ต้องยอมรับความจริงว่า บุญเก่ามาดีจึงได้มาเจอคนดี
ครับ
ถูกไหม
โอ้โห
อันเนี้ย
ผมนี่ก็เหลือเข็นเหลือขอจริงๆครับพี่ <chuckles> เหลือกำลังเลวเลย
แต่งงานตอนนั้นอายุเท่าไหร่เริ่มแต่งงานอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
โอ้โหยี่สิบสามยี่สิบสามไปลบจาก เจ็ดสิบหก เท่าไหร่แล้ว
อยู่กันมาห้าย่างห้าสิบสี่ปีแล้วพี่
นั่นนะนั่นนะนั่นเห็นไหม
คู่เวรคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมมีครบคู่เลยอยู่เนี่ย คู่วิวาท <laughs> ไม่เป็นไรต่อไปนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะเพราะว่าหมดเวลาแล้ว สิ่งเลวหมดเวลาแล้ว
เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกคู่เวรคู่กรรมเขาเรียกคู่สร้างคู่สม
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นอกนั้นผมลบหมดแล้วผมไม่แปลงสารอีกแล้ว
อืม คู่สร้างคู่สม ถูกไหม
โอ้ยพูดถึงตอนนี้เปิดพัดลมยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยวผมเปิดเลย
คู่สร้างคู่สม คู่บุญวาสนา
แต่แต่พี่ชูชาติไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งมั้งกับ
มีคู่บุญคู่วาสนา
ภรรยาพี่อะ
อืมจะว่าทะเลาะไม่ทะเลาะ จะว่าทะเลาะก็ทะเลาะจะว่าไม่ทะเลาะก็ไม่ทะเลาะ
การถกเถียงการขัดแย้งไม่ค่อยมีมั้ง
ไม่ต้องถามมีทุกคู่ มีคู่ไหนที่ไม่มีบ้าง มีคู่ที่มีแล้วเลิกกันแต่เราไม่มีแล้ว
ไม่แต่แต่บางคนก็คุยว่าเขาชีวิตผัวเมียเขาไม่ทะเลาะกันเลยแต่ผมยังไม่เชื่อเลยแต่ผมก็ไม่ไม่ขัดคอเขา
ยังยัง คือต้องเข้าใจนะ คำว่าทะเลาะเนี่ยหมายความว่ายังไง ทะเลาะ คนคิดว่าจะต้องทะเลาะกันเป็น
วิวาทวิวาท วิวาทเสียงโวยวายขโมงโฉงเฉง
แล้วทะเลาะเงียบมีไหม
ทะเลาะเงียบ <chuckles>
ทะเลาะเงียบได้ไหมทะเลาะกันแบบเงียบได้ไหม
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนเก็บเสียงนี่ถึงจะไม่ต้องมีเสียงดังได้
ทำไมอ่ะ ทำไมคิดว่าไม่มีทะเลาะเงียบแบบเงียบ
<coughs>
คือทะเลาะหมายความขัดใจกันใช่ไหมเห็นไม่ตรงกันใช่ไหมถึงได้ทะเลาะกัน
ใช่ แล้วก็ด่ากัน
อาจจะไม่ด่ากันได้ไหมยังเงียบได้ไหมต่างคนต่างเงียบไม่พูดกันอย่างเงี้ยทะเลาะไหม
อ๋อไม่ไม่พูดกันก็ทะเลาะกัน
อ้าวก็ทะเลาะแบบเงียบไง
ก็ทรมานไปอีกแบบนึงนะก็หลายหลายรสชาตินะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่ทะเลาะกันนั้นเป็นไปไม่ได้ แล้วเราเคยทะเลาะกับตัวเองไหมล่ะ
ครับพี่พูดโทนเสียงแบบเนี้ยกำลังดีนะ มันอยู่ที่ว่าไม่แหบไม่แหบเกินไป
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เคยทะเลาะกับตัวเองไหม
เคย
อ่านั่นละขนาดตัวเองยังทะเลาะกับตัวเองแล้วอยู่กับคนอื่นจะไม่ทะเลาะกันเป็นไปได้ไหมล่ะ
ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วปล่อยเลยตำเลย ประคับประคองตัวเองให้ก้าวไปที่ดี
ไม่ใช่ คนที่คนที่บอกว่าอยู่กันมาไม่เคยทะเลาะกันนะ เป็นไปได้ไหม
ๆผมว่าเป็นไปไม่ได้เขาพูดอวดไปงั้นเอง หรือเรา
คือเขาไม่ใช่คำว่า เขาไม่เข้าใจคำว่าทะเลาะ
อ๋อ
ทะเลาะแปลว่าอะไร อ้าวเปลี่ยนเปิดเปิดพจนานุกรมนะ เดี๋ยวจะเปิดพจนานุกรมคำว่าทะเลาะแปลว่าอะไร
ครับเดี๋ยวพี่พี่ไปเปิดพจนานุกรมเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ยี่สิบสี่เมษายน มาแล้วเข้าห้องน้ำมาแล้วลืมลืมปิดไมค์แต่ไม่เป็นไรมาก็ไม่ต้องปิดแล้ว เจอไหมครับทะเลาะเจอไหมครับ
ยังหาไม่เจอทะเลาะ ทะเลาะสะกดยังไง
ทอทหารรอสระอะ แล้วก็ ลอลิงสระอแต่ถ้าเขียนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นี่จะต้องสระเอ ลอลิง
เจอแล้ว
สระอาไม่ครับ
เจอแล้วทะเลาะ ทะเลาะเจอแล้วทะเลาะเจอแล้ว อย่างนั้นทะเลาะ เดี๋ยวขอขีดเส้นใต้หน่อยหาเจอยากเหลือเกินทะเลาะ ทะเลาะ ขอขีดเส้นใต้หน่อย ทำตัวซะหน่อยขีดซะเลย หายากนะ หาตั้งนานไม่เจอ ทะเลาะ เดี๋ยวทะเลาะ ทะเลาะเขียนว่า ภาษา เดี๋ยวนะจะอ่านให้ฟัง ทะเลาะ เป็นคำกริยาวิเศษ แปลว่า ทุ่มเสียง ทุ่มเสียง ทุ่มทุ่มเถียงทุ่มเถียงกัน ทุ่มเถียงกัน ด้วยความโกรธ อ่าความหมายหนึ่ง โต้เถียงกัน อีกความหมายหนึ่ง เป็นปาก เป็นปากเป็นเสียงกัน เป็นปากเป็นเสียงกัน แต่คือคำว่าทะเลาะ เพราะงั้นทะเลาะเงียบไม่มี
<laughs> ทะเลาะ
ทะเลาะเงียบมีไหม
ไม่มี ทะเลาะเงียบก็มีที่ท่านพี่ชูชาตินี่แหละยกตัวอย่างให้
จริงความจริงก็มีแต่ว่ามันเขาไม่มีบัญญัติไว้ แต่ความรู้สึกเนี่ยมีทะเลาะกันคือทะเลาะไม่เถียงกัน
ครับ
คือโกรธ นะเขาบอกทะเลาะ คำกริยาวิเศษ ทุ่มเถียงกันด้วยความโกรธ โต้เถียงกัน เป็นปากเป็นเสียงกันนี่คือทะเลาะ ทะเลาะเบาะแว้ง หมายความทะเลาะกัน ด้วย เรื่องเล็กๆน้อยๆ หยุมหยุมยิ้มยิ้ม นี่ทะเลาะเบาะแว้ง อันนี้แหละคือเรียกว่า ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่นี้เขียนไว้แค่นี้เรื่องทะเลาะ ในพจนานุกรม
ครับ
ทะเลาะเบาะแว้ง คำกริยาวิเศษหมายถึงทะเลาะกัน ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หยุมหยุมยิ้มยิ้ม ทะเลาะ เพราะฉะนั้นที่เขา ทะเลาะกันเงียบๆเนี่ยเขาถือว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เขาไม่ได้ขึ้นเสียง แต่การที่จริงแล้ว ความโกรธเนี่ย ขึ้นเสียงก็โกรธ ไม่ขึ้นเสียงโกรธได้ไหม
น้อย โกรธได้แต่น้อย แล้วก็เดี๋ยวก็หายโกรธ
โอเค โอเค เดี๋ยวนะ พอดีแขกมานะ เดี๋ยวแป๊บเดียว
ครับเชิญครับ เชิญครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใหม่ ตอนนี้ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยในตัว แล้วเดี๋ยวเราคุยกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ